ความสัมพันธ์ที่ดูมั่นคงก็สั่นคลอนได้ เมื่อการซ้อมรบร่วมทางอากาศระหว่างจีนกับไทยกำลังจะเกิดขึ้น มันก่อคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่เลย สร้างความไม่พอใจอย่างแรงในหมู่ชาวกัมพูชา เรื่องนี้สะเทือนสมดุลในภูมิภาคทีเดียว ถ้าหากการนำเสนอของเราน่าสนใจ กดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามช่อง growrich แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เรานำมาคุยกัน เรื่องนี้มันเริ่มจากกระทรวงกลาโหมของจีนเลย ที่ออกมายืนยันว่าจะเตรียมซ้อมรบร่วมกับกองทัพอากาศไทยกำหนดไว้คร่าวๆ ก็ปลายเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่าเป็นการฝึกเพื่อเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติการรบร่วมกัน
พอประกาศออกมาแบบนั้นที่กัมพูชานี่เกิดเรื่องทันทีเลย ปฏิกิริยาตอบรับมานี่แรงแล้วก็เร็วมาก โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นี่คือแสดงความรู้สึกไม่พอใจกันกว้างขวางเลย หลาย ๆ ความเห็นพูดเหมือนกันว่ารู้สึกเหมือนโดนเพื่อนที่ไว้ใจหักหลังเขาอย่างจัง
ความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังเนี่ย ดูจะเป็นแกนกลางของความไม่พอใจรอบนี้เลยนะ คือเขามองว่าจีนซึ่งเขามองว่าเป็นพันธมิตรใกล้ชิดทำไมถึงไปร่วมพัฒนาความสามารถทางการทหารให้กับไทย ประเทศที่ชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อย ยังมองว่าเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่ เพราะมันมีเรื่องค้างคากันมา
คือความกังวลตรงนี้มันไม่ได้ลอยๆมานะ มันมีที่มาที่ไป มีรากฐานจากความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มันก็เปราะบางอยู่แล้ว โดยเฉพาะตรงชายแดนที่ยังตึงๆกันอยู่ หรือที่พูดกันว่ายังหึ่มหึ่มใส่กันเป็นระยะ บรรยากาศแบบเผชิญหน้ากันมันยังไม่จางไปไหน
ใช่ มีเรื่องพื้นที่ที่เคยปะทะกันก่อนหน้าประมาณ สิบเอ็ด จุด ที่ส่วนใหญ่ตอนนี้ไทยเป็นฝ่ายควบคุมอยู่ ถึงจะมีรายละเอียดบางจุดอย่างแถวแถวปราสาทตาควาย ตัวปราสาทยังมีทหารกัมพูชา แต่รอบๆนี่ไทยดูแล แล้วก็ยังมีเรื่องกับระเบิดแถวนั้นอีก
ไม่ใช่แค่พื้นที่เดิมนะ ยังมีเรื่องใหม่ๆ อย่างที่ฝ่ายไทยไปเจอคนกัมพูชาเข้ามาสร้างบ้าน ในเขตตราด เขตจันทบุรี ทางไทยก็ต้องดำเนินการผลักดันออกไป มันทำให้นึกถึงเรื่องเก่าๆ อย่างที่บ้านหนองจานเหมือนกัน
แต่จุดที่น่าคิดคือการมองสถานการณ์ที่มันต่างกันมาก แม้ว่าข้อเท็จจริงส่วนใหญ่จะชี้ว่าไทยคุมพื้นที่พิพาทได้เยอะกว่า แต่ก็ยังมีชาวกัมพูชาบางกลุ่มที่เชื่อว่าฝ่ายตัวเองนั่นแหละคือผู้ชนะสงครามในการปะทะครั้งก่อนๆ มุมมองที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้แหละ ที่อาจทำให้เรื่องซ้อมรบครั้งนี้มันอ่อนไหวมากเป็นพิเศษ
ความอ่อนไหวนี้มันยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกนะ ถ้าเราย้อนไปดูเรื่องเก่าๆ ที่มันเกี่ยวกับการใช้เครื่องบินรบโดยตรง ตอนที่ปะทะกันหนักๆ แถวชายแดน กองทัพอากาศไทยใช้ทั้ง เอฟ สิบหก แล้วก็กริปเพนเข้าไปโจมตีที่มั่นฐานกัมพูชา การใช้กำลังทางอากาศที่เหนือกว่าตรงนี้แหละ ที่สร้างความรู้สึกว่าเสียเปรียบมากๆ ให้กับฝ่ายกัมพูชาตอนนั้น แล้วมันก็ฝังใจมาตลอด
ครั้งนั้นนี่ฝ่ายกัมพูชาโกรธมากเลย เรียกร้องหนักมากให้ไทยหยุดใช้เครื่องบินรบพวกนี้ บอกว่ามันไม่แฟร์ มันเป็นการเอาเปรียบกันเกินไป
แล้วก็ ไม่ได้หยุดแค่เรียกร้องกับไทยนะ เขายังพยายามส่งเรื่องไปถึงประเทศที่ทำเครื่องบินด้วย ทั้งสหรัฐอเมริกาที่ขาย เอฟ สิบหก แล้วก็สวีเดนที่ขายกริปเปนเรียกร้องให้สองประเทศนี้เข้ามามีบทบาท เข้ามาห้ามไม่ให้ไทยใช้เครื่องบินพวกนี้มาสู้กับกัมพูชา
แต่ว่าความพยายามตอนนั้นก็ก็ไม่สำเร็จใช่ไหม ทั้งอเมริกาทั้งสวีเดนก็ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องนั้นเลย ไม่มีการห้ามไทยใช้เครื่องบิน
ไม่ใช่แค่นั้น ท่าทีของสวีเดนตอนนั้น ยิ่งเหมือนราดน้ำมันเข้าไปอีก คือมีการประกาศแผนว่าจะขายกริปเปนเพิ่มให้ไทยอีก พร้อมกับพูดทำนองว่าการที่ไทยใช้เครื่องบินป้องกันประเทศจากการรุกราน มันเป็นสิทธิ์ที่ทำได้สมเหตุสมผลแล้ว ฝั่งกัมพูชานี่คือไม่พอใจอย่างแรงเลย ตอนนั้นเรียกว่าหัวร้อนกันทั้งประเทศ
เพราะฉะนั้นพอพื้นฐานมันเป็นแบบนี้ การประกาศล่าสุดเรื่องซ้อมรบร่วมทางอากาศจีนไทยปลายปี หกแปด มันก็เลยเหมือนไปสะกิดแผลเก่าที่ยังเจ็บอยู่ แล้วก็ปลุกความรู้สึกไม่ไว้วางใจเดิมๆให้กลับมาอีกรอบเลี่ยงไม่ได้เลย
ถูกต้องเลย ถึงแม้ว่ารายละเอียดการซ้อมรบจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ไม่รู้วันที่แน่นอนหรือจะซ้อมที่ไหน ที่จีนหรือที่ไทย บอกแค่ว่าเป็นการฝึกแบบปิด เน้นสถานการณ์จำลอง แต่แค่มีข่าวออกมาว่าจะซ้อมแน่ๆ แค่นี้ก็พอแล้วที่จะจุดความไม่พอใจรอบใหม่ ให้มันลุกพรึบขึ้นมาทั้งสังคมกัมพูชา
แล้วกระแสต่อต้านนี่ก็ไม่ได้อยู่แค่ในวงแคบๆด้วย เห็นตั้งแต่คนที่มีชื่อเสียง คนนำความคิด อินฟลูเอนเซอร์ ไปจนถึงคนทั่วไปเลย ต่างก็ออกมาแสดงความเห็นกันเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็ตั้งคำถาม แสดงความผิดหวัง ความไม่เชื่อใจ
คำถามหลักๆที่ได้ยินบ่อยๆ ก็คือทำไมจีนถึงไปซ้อมรบทางอากาศกับไทย ทั้งๆที่ก็น่าจะรู้เรื่องความขัดแย้งเก่าๆ เรื่องที่ไทยเคยใช้เครื่องบินโจมตีกัมพูชา การทำแบบนี้มันถูกมองว่าจีนกำลังไปช่วยเพิ่มความสามารถทางการทหาร ให้ประเทศที่เขามองว่าเป็นภัยคุกคาม
ซึ่งมันก็นำไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นอีกเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนแท้ของจีน จากที่เคยเชื่อมั่นกัน ตอนนี้หลายคนเริ่มมองว่าจีนอาจจะกำลังดำเนินนโยบายที่เน้นผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก หรือที่เขาใช้คำว่าหาผลประโยชน์ ไม่ได้นึกถึงความรู้สึกหรือสถานะของกัมพูชาเท่าที่ควร
ความผิดหวัง ความรู้สึกเหมือนโดนหักหลังนี่ มันแรงถึงขนาดที่เริ่มมีคนพูดกันในกัมพูชา ว่าต้องทบทวนทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันใหม่แล้ว มีการพูดถึงเรื่องการหันกลับไปหาสหรัฐอเมริกาแทน ถึงแม้จะเคยมีความรู้สึกไม่ดีกับท่าทีของอเมริกาในอดีต ที่อาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องเท่าไหร่ แต่ตอนนี้สถานการณ์มันผ่าไป ทำให้ความคิดเรื่องกลับไปคบอเมริกา หรือแม้แต่คำแรงๆอย่างเลียตูดอเมริกา มันกลับมาอยู่ในวงสนทนาอีกครั้ง
มีตัวอย่างความเห็นที่น่าสนใจนะ จากชาวกัมพูชาเยอะเลย มันสะท้อนอารมณ์หลากหลายมาก อย่างบางคนบอกประมาณว่า ผู้นำบอกจีนไว้ใจได้ แต่การกระทำครั้งนี้มันบอกชัดเลยว่า ทุกอย่างคือละคร จีนเข้ามาเอาประโยชน์ พอได้แล้วก็หักหลังเรา ไปจับมือศัตรู สรุปคือไว้ใจใครไม่ได้ ต้องพึ่งตัวเอง
อีกมุมก็มีเปรียบเทียบแบบนี้ ไทยเป็นพวกอเมริกา เขมรเป็นพวกจีน แต่พอมีเรื่องจีนกลับเงียบ ไม่เหมือนอเมริกาที่เข้ามาแทรกแซง ถึงผลจะไม่ถูกใจก็เถอะ มันทำให้เห็นว่าจีนไม่ได้จริงใจเท่าไหร่ แค่อยากขายอาวุธแพงๆให้เรา การตีความแบบนี้มันสะท้อนความรู้สึกว่าถูกพันธมิตรหลักทอดทิ้ง
ที่น่าสนใจคือ มีการเอาสุภาษิตเก่าแก่ของกัมพูชามาพูดด้วยนะ ประมาณว่า อย่าไว้ใจคนเตี้ย อย่าไว้ใจคนผอม อย่าหลงเชื่อคนโง่ ให้พึ่งตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เปิดให้ตีความไปได้หลายทาง ว่ากำลังพูดถึงใครหรือสถานการณ์ไหน
แต่ในเวลาเดียวกันก็มีเสียงขอบคุณสหรัฐอเมริกานะสำหรับบทบาทที่เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยหรือแทรกแซงตอนปะทะกับไทยครั้งล่าสุด ซึ่งทำให้บางคนมองว่าอเมริกาต่างหากคือเพื่อนแท้ในยามลำบาก มันแสดงให้เห็นความสับสน ความไม่แน่นอนในมุมมองต่อมหาอำนาจเหมือนกัน
มีความเห็นที่สะท้อนความรู้สึกน้อยใจในสถานะประเทศตัวเองด้วยนะ แบบว่า ทุกวันนี้ประเทศอื่นก็มองแต่ประโยชน์ตัวเอง ไทยใหญ่กว่าสำคัญกว่า เขาก็เลยสนใจมากกว่า กัมพูชาเล็กกว่า จนกว่า อ่อนแอกว่า ก็มักจะถูกมองข้ามหรือถูกทำแบบนี้เสมอ
มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ถึงจะไม่พอใจที่จีนซ้อมรบกับไทย แต่ก็มีชาวกัมพูชาบางส่วน อยากให้มีการซ้อมรบระหว่างจีนกับกัมพูชาเหมือนกันนะ แต่ว่าความจริงก็คือ กัมพูชาไม่มีฝูงบินรบที่ทันสมัยพอจะไปซ้อมแบบนั้นได้ ความต้องการนี้มันก็สะท้อนว่าอยากได้รับการยอมรับ อยากได้การสนับสนุนจากมหาอำนาจเหมือนกัน
การกระทำของจีนครั้งนี้เลยทำให้เกิดมุมมองว่า จีนกำลังเล่นเกมสองหน้า หรือพยายามคบทั้งไทยคบทั้งกัมพูชาไปพร้อม ๆ กัน เพื่อผลประโยชน์ตัวเองไม่ได้เลือกข้างชัดเจน ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่า จีนไม่ใช่พันธมิตรแท้จริงของใคร แต่ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก
เราก็มีคนตั้งข้อสังเกตถึงความย้อนแย้งที่น่าแปลกใจด้วย คือไทยเนี่ยถูกมองว่าใกล้ชิดกับอเมริกามากกว่าจีน หลายครั้งก็แสดงท่าทีไม่เห็นด้วยกับจีน แต่กลับเป็นประเทศที่จีนเลือกมาซ้อมรบทางอากาศด้วย แถมยังซ้อมโดยใช้เครื่องบินที่ไทยซื้อจากอเมริกาอีกต่างหาก ตรงนี้มันทำให้เกิดคำถามถึงนัยยะทางยุทธศาสตร์ การส่งสัญญาณทางการเมืองระหว่างประเทศ ว่าจีนกำลังจะสื่อสารอะไรกับอเมริกากับประเทศอื่นในแถบนี้
ตอนแรก ๆ ที่ข่าวนี้ออกมามีคนกัมพูชาไม่น้อยเลยนะ ที่ไม่เชื่อ คิดว่าเป็นข่าวปลอมที่ไทยปล่อย หรือเป็นข่าวเก่าเอามาเล่าใหม่ แต่พอไปเช็คกับสื่อทางการจีนก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง ประกาศล่าสุดกำหนดซ้อมปลายกันยาปี หกแปด จริง ๆ คราวนี้ความไม่พอใจยิ่งแรงขึ้นไปอีก
ความเห็นที่แสดงออกตรงๆเลยก็มีนะฮะ ชัดเจนมาก เช่น จีนไม่ใช่เพื่อนแท้ของเราอีกแล้ว การไปช่วยเพิ่มความสามารถทางทหารให้ศัตรูแบบนี้ มันถึงเวลาที่เราต้องหันไปเลือกข้างอเมริกาจริงจังแล้ว มันแสดงถึงจุดยืนที่แข็งกร้าวขึ้น
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือความเห็นแนวเสียดสี เยาะเย้ยคนที่เคยเชียร์จีนมากๆ หรือที่เรียกติ่งจีนน่ะ มีคนพูดประมาณว่า พวกที่เคยเชียร์จีนสุดหลิ่มทิ่มประตู ตอนนี้คงหน้าชาไปหมด ที่เห็นเพื่อนรักไปซ้อมรบกับศัตรู ช่วยให้เขามีอาวุธดีขึ้น เตรียมมารุกรานเราง่ายขึ้น อันนี้มันสะท้อนรอยร้าวในสังคมกัมพูชาเองด้วย
สรุปแล้วการประกาศเตรียมซ้อมรบร่วมทางอากาศจีนไทยครั้งเนี้ย มันสร้างแรงกระเพื่อมสำคัญมาก ต่อความรู้สึกนึกคิดต่อมุมมองของชาวกัมพูชาจำนวนมาก มันไม่ใช่แค่ความไม่พอใจเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ แต่มันไปปลุกแผลเก่า ความไม่ไว้ใจเดิมๆ แล้วก็ความกังวลเรื่องอนาคตให้มันปะทุขึ้นมาพร้อมๆกัน
ปฏิกิริยาที่หลากหลายมากๆ เหล่านี้มันสะท้อนภาพความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มันซับซ้อนมาก มีการชั่งน้ำหนักทางยุทธศาสตร์ ผลประโยชน์ที่ทับซ้อนกัน แล้วก็มุมมองที่ต่างกันสุดๆ ของแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะมุมมองของประเทศอย่างกัมพูชาที่มีต่อมหาอำนาจอย่างจีนและสหรัฐอเมริกา แล้วก็ความพยายามที่จะหาจุดยืน รักษาผลประโยชน์ตัวเองท่ามกลางสมการอำนาจที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา
การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์รอบนี้จะส่งผลต่อเสถียรภาพแล้วก็ทิศทางการเมืองระหว่างประเทศในแถบนี้แน่นอน แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดต่อไปว่าผลระยะยาวจะเป็นยังไง
ทุกการเติบโตคือการปลดล็อกความคิด มา Grow Rich ไปด้วยกัน